ไหนบอกว่าตะโกนจะกลับ
ก่อนหลอกดิ
เลย ตะโกนหลอกทำไมอ่ะ
เป็นพินอคคิโอหรือเปล่า
ไม่อิ๋วตะโกนหลอกทำไมล่ะไม่อิ๋ว
ไม่รู้เหมือนกัน
แม่ไม่ยอมคุยด้วยเหรอ
ใช่
เออ
มาขอถ่ายรูป รถได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้แม่กำลังถ่ายแปลนอยู่
เมื่อพี่จะถ่ายรูปรถขอร้องนะ
ถ่ายแปลนอยู่เนี่ยเอาอย่าแย่งจากมืออีกแล้วแบบนี้ไม่มีมารยาทนะต้องทำยังไงถ้าจะเอาอะ
มันจะเอาอ่ะ
ต้องพูดยังไง
มันจะเอา
ขออะไร
มันพูดไม่เป็นจะเอา
พูดไม่เป็นก็ไม่ต้องเอาถ้างั้น
อ่ะ มันจะเอา
ต้องพูดแบบคิ้วๆเด้
มันพูดคิ้วไม่ได้อ่ะ
อ้าวครูอ้นเขาสอนนะถ้าคุยไปอย่างนี้ตอนต้องให้ครูอ้นสอนใหม่มั้งเงี้ย
หรือต้องป้าไปโรงเรียนวัด
ไม่ไปโรงเรียนวัด
เดี๋ยวครูอ้นก็ถามป๊าป๊าว่าเจแปนเป็นยังไงเนี่ยป๊าป๊าก็ต้องบอกตรงๆว่าเจแปนพูดไม่เป็นอีกแล้ว
ก็มันขอหน่อยครับไม่ได้
<laughs>
อ่ะ
ก็ไหนก็พูดอยู่เมื่อกี้นะ
แล้วเดี๋ยวครูอ้นทักมาเดี๋ยวป๊าตอบครูอ้นแล้วกันว่าเจแปนไม่รู้เรื่องเลยงั้นอ่ะเอาไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะ
เขาบอกขอหน่อยครับ
มันไม่อยาก ขออ่ะ
อยากขอก็ไม่ต้องถ่าย
ภาษาไท
ก็ขอหน่อยครับเดี๋ยว
ย มันต้องเอาจากมือส
ไม่ได้มันเป็นเด็กไม่คิ้วแบบนั้นน่ะ
ิ ไม่เอามาให้เบนเร
ก็ขอหน่อยครับหรือยังล่ะ
็วๆ มันก็เอามาให้เบนสิมันถึงจะขอบคุณครับสิ
ไม่ใช่ก็บอกขอหน่อยครับแล้วแม่ก็เอาให้แล้วมันก็ขอบคุณครับ thank you แบบเนี้ย
มันไม่อยากขอบคุณครับมา
เล่นนอนหลับกันดีกว่า
ไม่เอา
ใครนอนหลับก่อนกันคนนั้นชนะ
ไม่เอา
<laughs> ถ้าง่วงอ้าวเนี่ย นี่ถ่ายคนร้องไห้
ไม่จะเอาอ่ะ
ถ่ายคนร้องไห้ไปเลย
ส่งครูอ้นไปเลยงั้นอ่ะ
ให้คนอื่นรู้เลยว่า งอแง
ไม่เอา
ก็ไม่ต้องร้องสิอย่าเหย่ามือแม่
มันจะเอาอ่ะไม่อิ๋ว มันจะเอาอะไรรถ
ขอหรือยัง บอกขอ
มันพูดไม่ได้มันต้องเอาจากมือสิ
ไม่ได้แบบนั้นมันเป็นเด็กไม่คิ้ว
เมื่อวานมันยังผลัก โทรศัพท์อยู่เลยเมื่อวานเนี้ย
ก็เมื่อวานนี้ไม่น่ารักไง
แต่วันนี้มันอยากจะเป็นคนน่ารักอ่ะ
อยากเป็นคนน่ารักก็ต้องแม่อิ๋วขอหน่อยครับแบบนี้
เธอก็พูดได้ดูสิ
พูดตามเดแม่อิ๋วครับ ก็พูดตามเลย พูดตามเลย
พูดให้จบก่อนสิ
แม่อิ๋วครับ
พูดให้จบก่อน
ขอหน่อยครับ
พี่ขาวขอหน่อยครับ
โอเค